การเปาถามว่าเอาปลากลับไหวไหม
โอ้โห ได้น้อยวันนี้
ปลาเงียบ
ปลาเงียบ
ดูดิ ปลาสไลเดอร์
นี่นะครับ นะครับสดๆเลยสดๆเลยครับตอนนี้
เงียบสนัดจอนเลย
เป็นอ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ปลาต้อนรับแขก
นี่ ก็จะเห็น กำลังได้ปลาเพิ่ม
ไม่ไม่ให้มันยื้อได้
เออ โอ้ ลมแรง ไซส์ เท่าไหร่ครับคุณการไซส์เท่าไหร่ครับ
เกี่ยว น่าจะลงกว่าเลย โอ้ดูไม่เกี่ยวตรงปาก
กินลึกไหมกินลึกไหม อ่าครับผม
โอ้บาย
อะไร
อืม
มันแปลว่าอะไรบายบายบายอะไรเนี่ย
โอ้บาย สลาไตร
โอ
สลัด
ไตรนี่
เค
โอ้
เออ
ยกินกับอะไรครับวันนี้
ห่างไกลหนึ่งสลาไตรหนึ่ง
อืม อันนี้อะไรครับ
อกไก่
หมาเอาไม่ใช่หมาแถวนี้เนาะ
อกพริกไทย
ไม่ใช่หมาแถวนี้นะครับ
อ๋อไอ้ด่างไอ้ด่าง
อ่า ปลาตัวแรกของเรา
นะครับก็เอามาทำกินแล้ว
ปลาตัวแรกของเราครับ กลายเป็นต้มปลาแล้วครับ
ครับ
พริกทหารจอจัดเนี่ย
อาชิม รสชาติดีไหมต้มปลารสชาติดีไหม
ดี
ใครเป็นคนต้ม
ขาดแต่ติดเอ็นตอนนี้
บรรยากาศดีนะครับ ก็กินกันอย่างนี้เลยครับกินแบบในน้ำเลยนะครับ
กินเลยกินเลย ทำไม
อ่ะโอเค จะเป็นบรรยากาศช่วงสุดท้ายของ อ่างเก็บน้ำลำสำลายวันนี้นะครับก็ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังลุ้นปลานิลตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับว่า ใครจะได้แล้วก็ลุ้นถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้กลับบ้านนะครับวันนี้ นะครับก็บรรยากาศนี่ ด้านหลังก็จะเป็นเขาลูกเล็กๆนะครับ บรรยากาศโอเคนะครับตามสบาย
ไฟดับแล้ว
พาโนรามาแบบทำเองครับอันนี้ เวียนหัวไหมครับอ่าแต่กล้องก็เวียนหัวนะครับ นะครับ ผมไม่ขออะไรมากครับผมขอถ่ายรูป
มันจะดีดใส่มือหนู
ว่ามาตกปลาจริงๆครับ ผมไม่เอาปลานะครับ นี่ เดี๋ยวเมียไม่เชื่อว่ามาตกปลาครับ นี่คือปลาทั้งหมดนะครับ